มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้ลูกใส่หลายสุ่มได้ลูก
งาน แม่เพ่ง
พอแล้วอ้าวเอาใส่นี่บัดนี้
3,500
ใส่พริกไทยหน่อยนึงใส่อ้าวเปิดได้บ่ลูก
เอองัวน่องหนึ่ง
จิ้มกับปีอีก
อ้าวผู้ใดกินผักชื่อกินเนาะ
โอ้
ผู้ใดบ่
ป้าเด้อน้องเห็นอ้ายกินนะน้องก็อยากมันยังอันนี้พอดโอ้พอดบ่มีเพลงกับพอด
ขึ้นแป๊ะอย่างเท่ได้อนะ
ผู้ว่าเวียดเฮาพี่น้องเอ้ยผู้ว่าเวียดน้อยเฮาผู้พอดนะผู้น้องเอ้ย ดินคักปัญญังบาดนี่ ของจังพ่อมาปวดอยากย่างผู้ป้า มาขึ้นรถนะแม่ไปลูก ฮะ
ไปย่างเอา
อยากย่างเอา
ฝากเขาเจ้าไป
ไปค่ะเขาเอาขั้นจ้องไปค่ะ แกล้งพ้นไปเลย เขาเอากันจ้อง โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปาดุงเบิดสุขุสุคนเนาะโดยมาพบมาพ้อกับแม่น้องอานนท์อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันพร้อมกลางสายฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยกำลังว่าสิพากันไปกินเพอพี่น้องเอ้ยอานนท์น้อยห้าวผาดบ่อยากขี่รถไป เพิ่นว่าอยากย่างไปพี่น้องเอ้ยเนาะสงสัยเพิ่นเห็นสภาพทางคือสิบ่ไหวแฮงเพิ่นว่า <laughs> แม่ตู้ก็เลยเข้าไปเอากันจ้องพี่น้องเอ้ยพากันย่างไป ว่าสิรอให้ฝนหยุดก็บ่หยุดจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ตกตั้งแต่เช้าผู้พี่น้องเอ้ยจนตอนนี้ก็ เที่ยงกว่าแล้วเนาะสิฮอดบ่ายโมงน่ะยังบ่หยุดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฒ่าแม่ว่ามาบ้านทันทีก็อยากไปกินเพอว่าซั่นเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาหลายมื้อพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าอยากไปกินเพอก็เลยว่าไป ฝนบ่ตกก็ว่าสิไปพี่น้องเอ้ยถ้าขี่ซาเล้งไปก็สิสบายอยู่เนาะ มันก็สิบ่ได้ตากฝนพี่น้องเอ้ย ทางอานนท์น้อยเฮาผัดบ่อยากขี่เพิ่นว่าอยากย่างไปพี่น้องเอ้ย ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าให้เพิ่นออกมาก่อนเนาะเข้าไปเอาคันจ้องพี่น้องเอ้ย โอ้ฝนก็ตกแบบพลอยๆแบบลิ้นพี่น้องเอ้ยบ่แม่นพลอยละ อยากออกสไตล์ลิ้นแน่แหละเนาะ โดย ยิ่งตกทางยิ่งเปื้อนพี่น้องเอ้ย มาเลย อ๋อใส่เกือบโบกก้างดีๆลูกก้างจับเจือ ผู้ละอันเลย ไป อ้าวสบายดีเท่าแม่เด้อเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดย
เธออีกแล้ววันนี้
มาบ้านทันทีเพิ่นว่าพี่น้องก็โดนๆไปกินเทื่อนึงเพิ่นว่า
ไป
หุ่นคนน้อยเฮาไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นอย่างงาน
เพิ่นยังย่างเอาเพิ่นว่า <laughs> ระวังตกขี้ตมลูก คนน้อยเฮา บ่แม่นอยากดิ้นขี้ตมบ่จักนี่เนาะพี่น้องเอ้ย จึงอยากย่างไปนี่ <laughs> โอ้ยคนน้อยอยากย่างไปนะฮู้จักแผนการอยู่ อยากย่างขี้ตม ฝนตกกะแดดอยากออกอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ แดดอยากออกแบบออกแดด แดดออกหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย ฝนตกแดดออก รถไผนี่จอดสะลุยสะลายอยู่นะนุ่น ตกเบิดมื้อเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตกสองสามมื้อเรียงแล้วเนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ทางกะเปื้อนเปื้อน สบายดีปะลุงในกว่าคนน้อย
สบายดู
จับเจื้อลูก บ่เห็นเด้ สบายดี
สบายดี
เอา ตั้งขึ้น ตั้งขึ้น เอา ไปเถอะพี่น้องเอ้ย <laughs> พากันลุยขี้ตมไปดึกๆ โอ้ย เนาะ ทางกะเปื้อนพี่น้องเอ้ย
จะบอกให้ดีเลย
โอ้ งัวกะพองัว จักสิกินแนวใดเนาะ ทางเปื้อนแบบเนาะ กินหญ้าแบบใด โอ้ มื้อนี้แม่น้องเซอร์ก็เปิดฮ้านคือเก่ามื้อนี้ ไปแล้วบ่ พากันไปแล้วบ่
เออ น้องเซอร์ไป เออ น้องเซอร์ไปกินเฟอได้
ไปเด้อ ไปเด้อ กินเฟอเด้อ
มันออกแล้ว
แดดออกแล้ว ฝนยังบ่หยุด โดย สบายดี โดย มาพี่น้องเอ้ย แม่น้องเซอร์เพิ่นว่าถ่าให้ฝนหยุดก่อน เพิ่นว่า เฮาไปกินก่อน อิ่มก่อนเนาะ พุ่น ป๊าด ตะเปื้อนละเกิบโบก เกิบโบกเปื้อนแล้ว
ไปย่างแคมพุ้น
ย่างแคมๆ เลยลูก เข้ามาแคมพี่ลูกละ อ๋อ มาฮอดฮ้านผู้บ่าวเวียดน้อยแล้ว ผู้ปิ้นงอนใส่หนึ่งผู้ มีหมู่แล้วไผเด้เป็นหมู่นี่เนาะ ไอ้ครีมบ่ ไอ้ครีมมาเป็นหมู่บ่ เป็นหมู่น้องเวียดน้อยบ่ เทโน่ เทโน่ ไปเด้อ กินเฟอเด้อน้อย ไปกินเฟอเด้อ <laughs> กินเฟอบ่ลูก ไปบ่ ใช่แม่เจ้าน่ะ หืม ฮะ มันยังคือหยุดจึก หยุดจึก มันยังลูก ไป บัดมาจังแบ่ ไปกินเฟอก่อน หืม เอาไปกินน้ำปั่นก่อนเป็นหยัง โอ้ ถ้าว่าลูกจะสิไปแล้วบ่ บ่ไป
บ่ไป
ไป บ่ไปก็ไปซะเฮา ไป
บ่ไป
บ่าฝนตกอยู่หังฮ้อนเนาะ บัดย่างเนาะ
เออ มาไว้แม่พาย่าง
พาแม่พาย่างดู อุ้ย มาแล่นมาแล้วพุ่นแม่
เบิ่งมาแล้ว
เออ เออ
อ๋อ เราก็สลัดเอาไปเสื้อใส่
<laughs> ทางเปื้อน เปื้อนทางกะพี่น้องเอ้ย
เออ แม่อานนท์ อ้ายอานนท์เอ้ย
ฝนบัดแฮงตกเนาะ
ไปโรงเรียนบ่
ตกสามมื้อเลย สามมื้อสามคืนพี่น้องเอ้ย ฝนตก
อานนท์บ่นอนเด้อ
มาฮอดฮ้านเผอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เงียบเหงาหงอยแงวแท้ฮ้านเผอมื้อนี้ ฝนตกรถลูกค้าก็บ่แก่นเนาะมื้อนี้ <laughs> แก่นแต่เฮาแล้ว <laughs> กางกันจ้องมา
อยากออกจากเฮือน
ไผก็อยากอยู่แต่เฮือนพี่น้องเอ้ย
ต้องเฮ็ดรถขนส่งเลย
มาฮอดฮ้านขายเผอขายน้ำแล้ว
เขียนเบอร์โทรไว้ ต้องเฮ็ดรถขนส่งเนาะ สีแดง สีแดง
บริการถึงที่บ่
ผู้สิไปบริการก็ยากคือกัน
<laughs> ผู้สิไปบริการก็คือยากคือกันบ่ ฝนตกแบบนี้เนาะ มาสั่งเพิ่นอยู่ลูก เอ้า เอ้า เอ้า
ทุกอย่างนะเขาเขียนให้แล้ว
น้ำเต็มเกือบโบกหนึ่ง ตั้งไว้ลูกล่ะ
ไปเฮ็ดใส่ร้านป้าไปสิบอก
ใช่ลูก ผู้ป้ายังเฮ็ดน้ำให้อันลูกค้าอยู่ลูกล่ะ แต่ถ้าสั่งป้าเด้อ ผมจนเปียก สบายดีป้าลุงใหม่อยู่ลูก งามๆ อยู่ลูกล่ะ กินนี่บ่เห็น กินนี่บังกันจ้อง สบายดีป้าลุง
สบายดีแล้ว
ตอนนั้นกันจ้องบังลูก บ่เห็น บ่งาม บ่คัก เอาใหม่
ป้าลุง
โดย สั่งนะแม่น่ะ ป้ามาเลยนะ ป้ามาเลย เอาหยังลูก บอกป้าอยู่ เอาหยัง เอาจักถ้วย บอกนะแม่
บ่เอาตัวนี้
บ่เอาตัวใดซะ เอาบ่ เอาอันนั้นบ่ น้ำตกบ่ลูก เอาบ่ ฮะ เอาน้ำตกบ่ บอกป้าเด้อ ซั่นบ่บอกป้า ป้าบ่จักความเฮ็ดให้ได้ สั่งป้าแล้วมายืนอยู่พี้ลูก สั่งให้แม่ตู้พร้อม แม่ตู้เอาหยัง
ข้าวเปียก
แม่ตู้เอาข้าวเปียก นนท์เอาเผอบ่ลูก เอาเปอ เอาเผอน้ำหยัง น้ำดำบ่คือน้ำขาว
เอาอะไร
เอาอะไร บอกป้านะแม่ลูก
น้ำขาว
ฮะ น้ำขาว น้ำใสเด้อ เจ้า กินกับแม่ เจ้าบ่เบิดหรอกหั่นกะ เห็นบ่
บ่
<laughs> มาพี่มานั่งถ่ายอยู่โต๊ะพี่ดุรอคิวรอคิวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้ดุใส่ลายสุ่มได้ดุ
เพ่ง
พอแล้วอ้าวเอาใส่นี่บัดนี้ ใส่พริกไทยหน่อยนึง โอเคอ้าวเปิดได้บ่ดุ
น้องนึง
ใส่พริกไทย บ่ใส่หลายเด้อพอได้ดุพอได้พอได้ บ่วงขลุ่นบัด บ่วงขลุ่น
ใส่จดน้ำ
โอ้ยบ่ใส่กระยาสดนะลูกอย่ามันเค็ม
แต่ข้ามสลาย
นี่จี้เมืองก่อนนี่แซ่บนี่มันยาโลด
เอาว่าชินคุ้ย ถ้าเพิ่นมาจะกินลาบงัว
จังหน่อยใส่แต่มันเค็มได้ลูกหล่ะเอ้ย
เอาอัน
ใส่จดน้ำนี่
น้ำปลาได้นะ <laughs> ใส่หันเค็มได้ลูกเอาใส่น้อยนึงเอาทำจากใส่กันน้อยนึง
บัดไหนเดือน 10พุ่นนะ
น้อยนึงเด้อน้อยนึงเด้อ อ้าวพอแล้ว เออบวงตองเอา
มันตรง ที่ อ่อนๆนี่
ฮ้อนๆ พอแล้วพอแล้ว
ข้าว
พอแล้วอ้าว โอ้ยแซ่บแล้วแซ่บแล้วบาดนี้อานนท์แปลงเองเลย
เก่งแท้ว่ะ
เอิ้นปลาดุงอยู่เอิ้นปลาดุงมากินน้ำอยู่กินเพอเด้อเจ้า
บ่ง
อ้าวคือว่าแนวนั้นนะบาดนี้
เด้ที่ของปลา
ปลาดุง <laughs> ปลาดุงอยู่ไก่โพดบ่ <laughs> ปลาดุงอยู่ไก่โพดว่ากินบ่ได้บ่ อ้าวซีมึงอยู่บัดนี้ตัวเองแปลงเองซีมึงอยู่
บ่ดูกินน้ำ
อ้าวคือเป็นคนอันนี้เนาะบัดนี้อยากกินลายไปจักบ่เป็นกินลายไปจักบ่ได้กินโดนนะวะมื้อซื่นน่ะมาเราเอมมื้อซื่นน่ะ แม่ตู้สั่งยังซะแม่ตู้
เปียก
ข้าวเปียกเส้นพี่น้องเอ้ยเนาะ เปียกเส้น ปรุงอย่างน้ำแน่พวกนี้อันนู้นแม่ตู้เส้นใหญ่แท้ ใส่ซอสพี่น้องเอ้ย เอ้าเฮ้ย อ่ะ
ลองใส่
เอานี่บ่อ่ะ
กินเสียบไปจ้ะ
อ้าวใส่หมักพริกเผ็ดนั่นแล้ว เอานี่บ่เจ้าจะเอามาจิ้มเขียวอ่ะพี่มาจิ้มเขียวอยู่พี่ดุ เอาเจ้าอยากได้หยังมือลิง มือลิงอยู่นี่จิ้มบ่มีไปจักเบิ่งแม่เบิ่งให้ทางนี้ พี่อยู่ทางนี้มีอยู่ โอ้เอาพี่บ่เอาน้ำป้าบ่คือเอาน้ำแม่ เอาน้ำป้าก็ได้ มันเดิงบ่อย่าไปโยกมันดุตรงนั้นมันพาลงนะ
จักบอกโตป้าบ่ดีแล้ว
โยกเยกโยกเยกมันพากองเอาหยอกอยู่ตารางนะ
บุญกินเมื่อแล้วที่ใส่เห็นวัวก็คือเจ็บได้ปะ
เอา
เอาบาบุญนะ
ให้เอิญนะกว่าเอิญปลาลุงกินน้ำเลยกว่ามาเลยกินเพอน้ำนุ่นเด้อชงโด เบิ่งเบิ่งเบิ่งเมตัดขาดนะอ่ะรีบเข้าไปในเลยไม่ต้องตัดขาด <laughs> มาเด้อกินเพอน้ำกันเด้อพี่น้องเนาะกินเพอตอนเที่ยงเนาะ
เอามาไปใส่
เพิ่นเอาผักมาเสิร์ฟให้ อยู่ลาวเฮากินเผอต้องมีผักกับพี่น้องเอ้ย
กินผักนำ
กินผักนำบ่
กินผักนำถ้วย
กินผักนำถ้วย
กะปิกินบ่
นี่มีหมากพริกพร้อม หมากพริกลูกโหลดเนาะ กับกะปิพี่น้องเพิ่นเตรียมไว้ให้ ได้กำไรบ่บุ
มีครบ
มีครบ บ่ว่าสิเป็นกะปิ หมากพริก ผักกับพี่น้องเอ้ยเนาะ หมากถั่วอีกผู้
จะได้ปลาทูมาอยู่สวรรค์
อันนี้
เขาให้ซื้อเอาตั้ง
จำจำจำ
เดี๋ยวอันนั้นกินเพออยู่สวรรค์นั่นบ่ เริ่มได้แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เริ่มสิได้จักหน่อยเส้นก็ได้ซื้อ ลูกชิ้นก็ได้ซื้อต่างหากแล้วเนาะจักหน่อยนี่ <laughs> จิ้มกะปิอีก
อ้าว ผู้ใดกินผักชิ้นกินเนาะ ผู้ใดบ่กินเนี่ยเขาก็บ่
จะเป็นแบบสั้นเนาะ
เอาไปอันว่าเขาบ่เฮ็ดคือบ้านเฮาเนาะท้อง
เราเมียนใจอยู่นะ บ้าบ้าเหรอ มาบัดหน้าได้ซื้อผักกินนะท่านเนาะ
ว้าวเลย พกมาครับกะ
พกมาเหรอ
พกมาคือสิแหล่สิแหล่ยังพวงตัวมา
อ้าว อานนท์นำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออพี่น้อง กินเพอ
กินกระเปียกเส้นบ่ของเจ้า
เปียกเส้น
กินกระเปียกเส้น
รอบเที่ยงเนาะอานนท์
รอบเที่ยงพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ กินนำอานนท์น้อยเนาะ
มันเป็นหยัง
ใส่ถั่วงอก อันนั้นน่ะถั่วงอกลูก เบิ่ง เอายับ
กระปุ้นมันเป็นหยัง
กระปุ้นมันสิเป็นหยัง มันก็เป็นเส้นนะลูก เส้นเพออันนี้นะ อานนท์กินเป็นแต่แซ่บขนาดเลย มาพี่น้องเอ้ยเนาะ กินนำกัน แม่ตู้ยังถ่าน้ำปั่นอยู่พี่น้องเอ้ย ทางนั้นเมือแล้วพุ้น กินอิ่มแล้ว ยังบ่ทันได้กินน้ำกินใน อยากเมือแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นบ่มีหมู่มานำ ย่างหิมๆ แน่ลูกเอ้ย ย่างหิมทางแน่ลูก ย่านรถ พี่ๆ ย่างออกมาหิมพี่ลูกล่ะ กินอิ่มพอดีฝนหยุดพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าก็ยังอบอ้าวอยู่อากาศตอนนี้ โอ้ อานนท์น้อยเฮากะลุยขี้ตม สงสัยปวดอยากย่างขี้ตมพี่น้องเอ้ย เฮ้ย โอ้ เมือนี่ได้อาบน้ำเลยเมือนี่ ไปดินนำน้องบ่ ไปดินนำน้องไปสับไป น่ะ เห็นบ่ แม่ย่าก็อยู่นี่ แต่อยากมาดินนำหมู่นี่ไปจักนี่บ่ ไปดินนำน้องไปลูกไปพู้นน่ะ เอานมก่อนบ่ เอานมก่อนบ่ พู้นน่ะ บ้า เสื้อจนเปื้อนมันเลยลูกเอ้ย อ๋อ ตะ ถอดบันไดแตกจ้ากจ้าก ไปบัดนี้เข้าไปเลือกเบิ่ง ถอดเกิบก่อนจึงเข้าฮ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย เข้ามาเลือกเบิ่งขนม โอ้ เปิดตู้กะเป็นบ่ ผู้มีแต่เบียร์ บ่มีหยังเลย โอ้ย ของแท้อยู่พี้เบิดอันนี้
ของแท้
ของแท้อยู่พี้เบิด <laughs> ไป เพิ่นบ่เอา เปิดเบิ่งซื่อๆ เพราะวายปวด เออ หยังลูก ขายเครื่องบ่ มาขายเครื่องให้อ้ายวะ ขายเป็นบ่
ช่างแม่ตัดผมทรงใหม่นะ
เอาจอกออกแล้วบัดเนาะ จอกแนวออกแล้วแม่นบ่ ยังเหลือแต่ทรงหล่อบาดนี้นะ น้องกับอ้ายกำลังสิเฮ็ดตามนะ เอาจอกออกเลย มีหมู่เล่นละบาดนี้พี่น้องเอ้ย ผู้น้องเกิดนำหลังไงเบิดคู่คน <laughs> จะเอาบุญบ่ลูก โอ้ เอาบุญจังพอน้องจังอยากได้นำ เห็นบ่ อ้ายอานนท์แวะอุดหนุนน้องเซโน่ก่อน เอาอย่างเดียวก็พอแล้วลูกหล่ะ พอแล้ว กินบ่เบิดดอกหั่นกะ โอ้ ป๊าดเด้อ น้องเห็นอ้ายกินนะ น้องก็อยาก เออ มันยังอันนี้ พอน โอ้ พอน บ่มีเพลงก็พอน
ขึ้นแป๊ะอย่างเท่
ผู้บ่าวเวียดเฮาพี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวเวียดน้อยเฮา ผู้พอนนะผู้ อ้ายเด้ซะ อ้ายเด้ซะ
อ้ายได้พอนนะแม่
อ้ายเด้ อ้ายกินเบิดแล้วบ่อ้ายนะ เบิดแล้ว จังพอน้องจังอยากนำเด้อ พาน้องกินเจ้า เข้าฮ้านใดพาหมู่กิน
ของเจ้ามันสิโยดได้ลูกหลานเซโน
ฟ้าวกัดกินของเจ้าล่ะลูก
ฟ้าวกัดกินได้ไหม
ฟ้าวกัดกินไวๆ
ยางมันเจ้าถิ่มค่ะ
อ้ายเมือป้าเลยเด้อ บ๊ายบายอะ บ๊ายบายน้องนะแม่ลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย พู้นน่ะน้องเป็นตาซังซับ ป้าเฮากับเมือบ่ เมือนำอานนท์บ่ แม่ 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 รถ ย่างหิมแน่ลูก น่ะหอบอย่างเด้ ผู้มานุ่งตุ้งนิ่งไป <laughs> โอ้ ไปตลาดแลง ยอดบักอึบ่ ยอดบักอึไปขายตลาดแลง อ๋อ ย่างหิมๆ เนี่ยเด้อลูกเด้อ เมือฮอดเฮือนนี่ได้อาบน้ำเลย เมือฮอดเฮือนนี่ โอ้ หาน้องเซอร์สมอยแท้ สมอยแท้ เอาค่ะ พอดีฝนเซาพอดีกินอิ่ม <laughs> ฝนเซาพอดี เบิดแล้วบ่ องุ่นดาว เบิดแล้วบ่
ยังอยู่ มาแม่ มาแม่
<laughs> ยังอยู่ <laughs> มาสุดท้าย อ๋อ ยัง 2 โลสุดท้าย
เชอกิน
เมี้ยนให้น้องเซอกินซะเนาะ น้องเซอเนาะ
ขายอยู่บ่
บ่ มื้อบุญสิเอามาอยู่บ่
จังว่าเบิ่งก่อน จังว่าพ่อน้องเชอเพิ่นอยู่บ่จังได๋ ยังไปเวียกเพิ่นนะ
อ๋อ ถ้าว่ามื้อบุญเอามาสิมาอุดหนุนนำอีกหั้นนะ
เออ จังว่ามีอันลูกค้าบอกหลายอยู่ได้ว่ามื้อบุญอยู่ได้
แม่นๆ มื้อบุญนะแบบว่าหลายคนถามอยู่เนาะแม่เนาะ หลายคนถามอยู่
ลงเด้อ
โดย เดี๋ยวรอติดตามอยู่เนาะ อานนท์ <laughs> โดย เมือปะก่อนเด้อ โดย เมือปะก่อน อย่าลืมเอามาเด้อ มื้อบุญเด้อ เดี๋ยวสิมาอุดหนุน หลายคนอยู่ถามอ่ะ หลายคนอยู่ว่าถ้าเอามาสิมาซื้อซอยว่ะ
โดย
โดย
อุดหนุนเด้อ
โดย <laughs> ปุ่นคนน้อยเฮาไปแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นกินกะแลมอยู่ฮ้านอันเซโนอิ่มเดี๋ยวเพิ่นเฮาบ่แว่เลยเนาะ <laughs> กินกะแลมอยู่พุ่นอิ่มเดี๋ยวเฮาบ่แว่พี้เลย ย่างไปเลย ป๊าบ ผู้พี่น้องเอ้ย ดิ้นคักปานหยังบาดนี้ ของจังพ่อว่าปวดอยากย่างผู้ป๊าด <laughs> ไป มาฮอดเฮือนแล้วก็อาบน้ำเลยบาดนี้
ใจอะ
พอใจแล้วบาดนี้
เฮ้ย ทางพี่ เฮ้ย เฮ้ย
เข้าแล้ว อาบน้ำก่อนเด้อลูกเด้อ จังเข้าเฮือนเด้อ เพิ่นอยากไข อ้า แม่ตู้ยืนใกล้แน่ ยันว่าประตูหนีบ ไขซอยกันสิบ่ เออ ไขซอยกัน แฮงนุ่นยังบ่ถึง แถวพอได้ลูกหล่ะ สุกไปยังหลายแท้ พอแล้ว พอแล้ว พุ้น อยากอัดประตูพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา ซั่น อัดซั่นเนาะ ผู้คนอยากอัดประตู ตึม ได้แล้ว ไปบัดนี้ ไปหาอาบน้ำอาบใน นอนเด้อลูกเด้อ มื้อนี้ยังบ่ได้นอนเว็นอยู่มื้อนี้เด้อ โดย โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางแม่น้องอานนท์แหน่เด้อเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีป้าลุง
โดย ผู้ยังกินอยู่
ยังกินฮอด
โดย พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ